เช้าปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ที่ตำรวจตามตัวเนี่ยคือคนที่ลวงเซลล์สาว
ค่ะ
บอกว่าให้เอาสัญญาซื้อขายรถเนี่ยมาให้หน่อยไม่สะดวกไปโชว์รูม
อืม
ก็ปรากฏว่าลวงมาที่สวนยาง แล้วพอเซลล์สาวมาปุ๊บใช้มีดจี้แล้วก็ขืนใจ ชาวบ้านผ่านมาพอดีผู้ชายคนนี้หนีขึ้นเขาไปนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกตามล่าตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์จนกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยสามารถตามจับได้แล้วเพราะอะไรหิว อยู่บนเขา
เออ
ไม่มีอะไรกิน
หลายวันค่ะ
ลงมาข้างล่างชาวบ้านเจอช่วยกันจับตัวแล้วก็เรียกตำรวจมาครับ
ไม่ต้องกลัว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  หากัน
กลัวเลย ผมมามอบตัวเนี่ย เอาหลายกลมเกินใช่ไหมผมมาผมก็ลูกท้องใช่ไหม
ค่ะพี่อยากจะพูดอะไรถึงกับผู้เสียหายไหมคะ
อยากขอโทษเขา ยอมรับผิด
คุณผู้ชมนี่คือภาพตอนที่ในที่สุดจับตัวในโอนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในโอหรือว่านายชัยยศนะครับหลังจากที่ก่อเหตุกับเซลล์สาวขายรถในพื้นที่จังหวัดระยองแล้วก็หนีไปอย่างที่บอกอ่ะแล้วเจ้าตัวทนหิวไม่ไหวเนาะคนเราพอมันแบบหิวไส้กิ่วแล้วไส้จะขาดแล้วเนี่ยก็ยอมเดินลงจากเขาคงไม่สนอะไรแล้วล่ะกลัวจะหิวตายก่อนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลสำนักทองเนี่ยจับตัวไว้ได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในพื้นที่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
การที่ตำรวจตามหาตัวในโอมา2วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีการกระจายรูปมีการกระจายข่าวเพราะต้องการให้ชาวบ้านระวังตัวและต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจสุดท้ายคือตำรวจไม่ต้องจับงานนี้ชาวบ้านจับเองแล้วก็ตัวในโอด้วยความหิวมากไม่มีแรงสู้ไม่มีแรงหนีด้วยก็ยอมให้จับแต่โดยดีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วจุดที่จับได้เนี่ย ห่างจากจุดที่นายโอลวงหญิงไปชำเราประมาณ8 กิโลเมตรด้วยกัน เจ้าตัวเนี่ยอย่างที่บอกแล้วครับด้วยความที่ไม่มีแรงจะสู้แล้วเพราะว่าหิวมากน้ำข้าวไม่ได้กินมา2 วันเนี่ยพอตำรวจจับปุ๊บก็พาตัวมาที่โรงพักที่สภ.สำนักทองเลย
เจ้าตัวเนี่ยสารภาพแบบนี้ว่าก่อเหตุจริงถามว่าแล้วก่อเหตุทำไม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไม
เอา
บอกไม่ได้เขาบอกว่าคือรู้สึกเสียใจแล้วขอโทษผู้เสียหายก็คือตั้งใจที่จะติดต่อซื้อรถเท่านั้นจริงๆค่ะแต่ว่ารถที่จะซื้อเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถกระบะนะคะหลังจากที่หลบหนีก็ยอมรับค่ะคือหลบหนีไปแล้วก็มีการกลับลงมาเพื่อที่จะขโมยโทรศัพท์ของชาวบ้าน2เครื่องแล้วก็ไปขโมยอาหารของชาวบ้านเขาเพื่อที่จะประทังชีวิต กระทั่งช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ว่าคุมตัวได้ หิวไงหนาวด้วยไม่ไหวค่ะหมดเรี่ยวหมดแรงก็เลยเดินลงมาก่อนที่จะเจอชาวบ้าน ชาวบ้านก็คุมตัวเอาไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ซึ่งจริงๆตอนแรกก็อยากจะมอบตัวนะเขาบอกคือระหว่างที่ผ่านมาไม่ต้องรอช่วงเช้าไม่คิดจะมอบตัวเหรอเขาบอกก็คิดอยากจะมอบตัวแต่พอเห็นคนเยอะก็ไม่กล้านะคะ
ครับ นี่แหละเมื่อกี้เหมือนตอนที่พูดบนโรงพักเลยนะครับทีนี้ชาวบ้านบอกว่าหลังจากที่ <coughs> ในโอเนี่ยก่อนหน้านี้มันเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าหนีไปบนเขาซะทีเดียวแล้วไม่กลับลงมาเพราะมีชาวบ้านเขาบอกบ้านเนี่ยถูกงัด แล้วเข้ามาขโมยเบียร์ ในตู้เย็นนี่เห็นไหม
เลือกขโมยเบียร์ด้วยนะ
แล้วก็รู้สึกเป็นอาหารในบ้านนิดหน่อยจังหวะนั้นก็มีเสียงหมาเห่าในโอก็เลยวิ่งหนีไปคุณผู้ชมครับนั่นแหละแต่ว่าพอมาเอาของเนี่ยตัวเนี้ยมองแรงแบบเนี้ยเพราะว่าโอเนี่ยมันมาเหยียบถิ่น
ดีนะแค่เห่าอ่ะ
แล้วเราเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรโอได้ขนาดหมายังไล่กัดไม่ทันเลยคุณผู้ชมคิดดูลองฟังชาวบ้านเล่าหน่อยครับ
เออ
เอาเบียร์ไปขวดแล้วมางัดบ้านเอาอีก ผมไม่อยู่เหตุการณ์ไอ้เมียก็อยู่
เลย
ครับผมเพิ่งกลับมาเอง
อ๋อ แล้วได้อะไรมั้งได้เบียร์แล้วได้อะไรอีกไหม
ได้เบียร์ขวดเดียว
เลย
ครับ
แล้วงัดบ้านเข้าไปได้ไหม
งัดแล้วหมามันเห่าวิ่งออกไปมั้งหมาตัวนี้มันเห่า
อืม
หรือมีหมาอยู่
แต่ชาวบ้านโล่งใจได้แล้วนะครับเพราะว่าจับตัวโอได้แล้วตำรวจเนี่ยเมื่อเช้าคุมตัวในโอไปทำแผนนะครับคุณผู้ชมครับมีชาวบ้านมารอดูการทำแผนโอ้ตะโกนด่ากันใหญ่เลยเพราะว่าโอก็ไปทำเซลล์ผู้หญิงที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วจุดนี้เนี่ยจุดแรกพาไปไหนก่อนเป็นบ้านคนรู้จักของนายโอ
ค่ะ อืม
เพราะโออ้างว่าให้เซลล์สาวเนี่ยมาตรงนี้เซ็นสัญญาหลังจากเซ็นเสร็จผู้หญิงขึ้นรถกำลังจะกลับก็เลยเอามีดไปจี้ผู้หญิงแล้วก็ลากตัวไปขืนใจ
อืม
นะห่างจากบ้านไปประมาณ300
ค่ะ
เมตร
ก็ใช้เวลาจุดนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็คุมตัวไปอีกจุดนะคะ ก็คือจุดบ้านของชาวบ้านที่เขาเนี่ยไปขโมยมือถือไปขโมยอาหารนะคะ ก็พาไปชี้จุดแล้วก็ทำแผนเรียบร้อย ซึ่งทางด้านของนายสังวานเองเนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นคนที่เป็นชาวบ้านคนที่คุมตัวในโอเอาไว้
คนที่ไปเจอแล้วก็จับอ่ะแหละ
คนที่ไปเจอตอนเช้าอ่ะเขาบอกแบบนี้ ช่วงเช้าค่ะได้รับแจ้งจากชาวบ้านแถวๆเชิงเขาว่าเจอคนนึงไม่แน่ใจว่าใช่คนร้ายไหมเนี่ยเดินลงมาตรงสวนยางนะเขาก็เลยไปดูค่ะก็พบว่าเป็นนายโอคนร้ายจริงๆก็เลยคุมตัวโดยที่นายโอไม่มีท่าทีขัดขืนนะคะเลยโทรแจ้งตำรวจให้คุมตัวไปโรงพักค่ะ
เห็นผู้ชายเดินอยู่
อ๋อเห็นคนร้ายเดินอยู่
พอเดิน ฮะ
ครับ
พอเดินอยู่ปุ๊บ ใช่โอหรือเปล่าเขาบอกว่าครับผมบอกโอไปกับพี่เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงข้าวไปไหนมาเนี่ยหิวข้าวไหมเขาก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็ร้องไห้
อืม อืม
ผมก็เดินทางผมก็ ผมเข้าล็อกตามยุทธวิธีนะครับพอล็อกเสร็จแล้วจับมือไว้หลังแล้วผมตรวจค้น อาวุธเขาไม่มีผมก็แล้วเขามีการขัดขืนนะครับเพราะว่าผมดู
ก็เป็นข่าวที่ชาวบ้านบอกโล่งใจนะครับเพราะตำรวจเนี่ยตามจับได้สักทีหนึ่ง 2-3 วันที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับ